สวัสดีค่ะ เพจกินไหมเธอนะคะ วันนี้มีเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นมาฝากค่ะ สำหรับเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆ ก็จดตามนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำน้ำหมักวุ้นเส้นกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำด้วยนะคะ ตามด้วยน้ำมันงานะคะ แล้วก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว ก็ให้เราเอาวุ้นเส้นลงไปแช่ไว้เลยค่ะ ให้วุ้นเส้นเขาอมน้ำปรุงต่างๆเหล่านี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรามาปอกกุ้งนะคะ เราก็จะเอากรรไกรตัดผ่าตรงข้างหลังกุ้งนะคะ ดึงเส้นดำๆแบบนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ตัดหนวดตัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้แบบนี้ค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากใส่หมู3ชั้นนะคะ ลงไปผัดจนน้ำมันเขาเริ่มออกนะคะ ช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอน้ำมันเริ่มออกแล้วให้เราใส่กระเทียมทุบนะคะ แล้วก็รากผักชีลงไปผัดด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยขิงแก่นะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมด้วยนะคะ ใส่ลงไปผัดพร้อมกันเลย แล้วก็มีพริกไทยดำนะคะ ซึ่งเราตำแบบหยาบๆนะคะ ผัดรวมกันให้หอมเลยค่ะ เครื่องทั้งหลายของเรานะคะ ผัดรวมกันให้หอมเลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเอากุ้งมาวางเรียงด้านบนเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ วางเรียงด้านบนเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นแล้วก็น้ำหมักของเราเทลงไปแบบนี้เลยค่ะ วุ้นเส้นอยู่ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นให้เราปิดฝาอบไว้เลยค่ะ ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ หรือน้ำแห้งนะคะ เรามาหมั่นสังเกตนะคะ ว่าน้ำแห้งหรือยัง เสร็จแล้วก็เปิดฝาขึ้นมา คนกุ้งให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนแทนค่ะ แบบนี้นะคะ วุ้นเส้นของเราก็จะนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ คนคนคนไปสักพักหนึ่งแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ทำกุ้งอบวุ้นเส้นแบบไม่ต้องใช้หม้ออบเลยนะคะ แบบง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากค่ะ น้ำก็จะแห้งประมาณนี้นะคะ เส้นกำลังนุ่มเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของกุ้งอบวุ้นเส้นของเรา อร่อยมากๆเลย ลองไปทำดูนะคะ ได้ผลยังไงแบบไหนก็เม้นมาบอกกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำเมนูต่างๆมานำเสนอด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ